สวัสดีค่ะชาวราศีกรกฎทุกท่าน ในคลิปนี้ก็มาเปิดไพ่ทายดวงในเดือนเมษายนนะคะ ราศีกรกฎธาตุน้ำนะคะ สัญลักษณ์ก็จะเป็นรูปปูนะคะ ชาวธาตุน้ำก็มีความยืดหยุ่น ปรับตัวเข้ากับสถานการณ์รอบข้างได้เป็นอย่างดีนะคะโอเคเรามาดูไพ่ทาโร่กันดีกว่านะคะสำหรับเดือนนี้ ตัวตนของท่านนะคะ ก็จับได้ไพ่ Justice กับไพ่ Hangman นะคะ Justice ก็หมายถึงพวกเกี่ยวเป็นเทพที่เกี่ยวกับ มีหน้าที่เกี่ยวกับการตัดสินคดีความต่างๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ ตรงไปตรงมานะคะ การเป็นไพ่กลับหัวของ Justice ก็เดือนนี้อาจจะมี เรื่องเกี่ยวกับว่าต้องซิกแซกนะคะ อะไรก็ <coughs> ไม่ค่อยจะตรงไปตรงมาสักเท่าไหร่นะ คือสถานการณ์นะคะ คือ สำหรับตัวท่านเองนะ บางคนก็อาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับ พวกคดีความ พวกค่าปรับหรืออะไรก็ตามแต่ที่เกี่ยวกับพวก เอกสารใบอนุญาต หรือว่ากฎหมายบัญชีนะคะ บางทีก็อาจจะเป็นการ เกี่ยวกับพวกบัตรเครดิตด้วยนะคะ การทำพาสปอร์ตอะไรต่างๆ อะไรที่เป็นเกี่ยวกับลายลักษณ์อักษรนะคะ ทั้งเป็น paperwork เป็นตัวหนังสือแล้วก็ลงในพวกรวมถึงพวกโซเชียลที่เราเขียนลงไปด้วยนะคะ
Justice นี่จะหมายถึงพวกระบบไม่ว่าจะเป็นระบบที่ทำงานกับบุคคลนะคะ บุคลากรนะคะ หรือไม่ก็ระบบที่ทำงานเกี่ยวกับปฏิบัติการใหม่ๆ พวกเครื่องคอมพิวเตอร์ พวก AI นะคะ หรือว่าเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่ว่าเราจะได้เรียนรู้นะคะ การเป็นไพ่กลับหัวก็คือเราอาจจะต้องเรียนรู้มากขึ้น หรือว่ามีอุปสรรคให้เราต้องแก้ไข มากขึ้นนะคะ กฎหมายบัญชี ระบบคอมพิวเตอร์ ระบบ AI มันก็ cover ได้หมดนะคะสำหรับตัว Justice นะคะ
ไพ่อีกใบหนึ่งก็เป็นตัวตนของเราเช่นกันนะคะ ก็จะจับได้ไพ่ Hangman นะคะ Hangman ก็เป็นเทพที่ ถูกห้อยหัวลงมานะคะ ก็คืออยู่ในจุดที่ว่าบางคนก็จะอาจจะถูกกดดันนะคะ จากสถานการณ์นะคะ หรือบางทีก็อาจจะค่อนข้างซีเรียส หรือว่าถูกบีบบังคับจากสิ่งรอบข้างนะคะ บางทีก็เป็นคนที่กำลังทำอะไรที่ว่าต้องใช้ความสามารถคือชอบที่จะอยู่คนเดียวนะคะ เป็นได้หลายแบบนะคะ ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละคนด้วยนะคะ แต่โดยทั่วๆไปก็เป็นอย่างนี้นะคะ ก็คือเหมือนกับเราอาจจะทำอะไรได้ไม่ค่อยคล่องตัวเท่าไหร่นะคะ บางคนก็อาจจะเจอกับคนที่ไม่ค่อยจริงใจเท่าไหร่นะคะ เดือนนี้จับไพ่ Justice ถึง2ใบนะคะ แล้วก็กลับหัวนะคะ อาจจะเจอเรื่องปลอมๆนะคะ หรือว่า สิ่งที่ไม่ สิ่งที่เห็นไม่ใช่เป็นความจริงนะคะ บางคนก็อาจจะรู้สึกว่า วุ่นวายอยู่กับพวกเอกสารนะคะ ข้อสัญญาบางทีก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการ โอนนะคะค่าเป็นเรื่องคล้ายๆกับว่าเราต้องไปติดต่องานกับข้าราชการพวก โอนที่ดินหรือโอนบ้านหรืออะไรก็ตามแต่ที่ว่าจะต้องใช้ paper หรือว่ากฎหมายอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็เป็นเรื่องคดีความนะคะ รวมถึงพวกธนาคารด้วยนะ สำหรับเดือนนี้นะคะ ก็จะเน้นหนักทางด้านนี้นะคะ บางคนก็อาจจะ เกี่ยวกับการ ย้ายที่ทำงานนะคะ ออกจากงานออกจากโรงเรียน คือเปลี่ยนที่เรียนเปลี่ยนที่ทำงานใหม่นะคะ รวมถึงการ เลิกลากับแฟนด้วยนะคะ มีไพ่เดทเข้ามาอยู่ข้างๆนะคะ เป็นลักษณะเหมือนกับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอะเนาะมีเดทถึง2ใบด้วยนะนอกจากมี Justice ก็ยังมีเดทนะคะ บางคนก็อาจจะได้โชคจากพวกผลประโยชน์นะคะ จากการสูญเสียนะคะ ตัวเดทนี่นะคะ รวมถึงก็เป็น เกี่ยวกับ งานขาวดำด้วยนะคะ บางทีก็ได้ผลประโยชน์เป็นพวกกรมธรรม์นะคะ หรือไม่ก็ พวกกรมธรรม์รถยนต์นี่ก็เหมือนกันนะ จะเป็นเกี่ยวกับพวกเดทนะคะ เดทนี่ก็ยังหมายถึง เทพเจ้าสงครามด้วยนะคะ คนที่ มีความพยายามอย่างสูงนะคะ แล้วก็สามารถที่จะ ข้ามพ้นอุปสรรคหรือปัญหาต่างๆ คือ จัดการได้เรียบร้อยแล้วเราก็เข้าเป็นเหมือนกับการเกิดใหม่นะคะ ใบหนึ่งก็จะเป็นเหมือนกับเดทนี่ใบหนึ่งจะเป็นเทพเจ้าสงคราม ส่วนอีกใบหนึ่งก็จะแทนด้วยนกฟีนิกซ์ก็คือ ถึงแม้ว่าจะนกฟีนิกซ์ก็เหมือนกับตายไปแล้วก็สามารถเกิดขึ้นมาใหม่ได้นะคะ บางทีก็เป็นการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ แต่ทางด้านการงานเนี่ยนะอาจจะ ค่อนข้างจะเหมือนกับว่ายังไม่จบสิ้นทีเดียวนะคะ ยังไม่สามารถที่ทำอะไรได้สมบูรณ์ตามที่ต้องการนะคะ ต้องมีการปรับเปลี่ยนแผนพอสมควรนะคะ มีไพ่ Tower ขึ้นมาก็ยิ่งเน้นเข้าไปใหญ่ว่ามีโอกาสที่จะได้มี เปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆได้อย่างแบบกระทันหันนะคะ โดยเฉพาะบางทีก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องการซ่อมบ้าน การย้ายบ้าน การขายนะคะ การขายบ้าน การซื้อขายบ้านให้เช่าบ้านนะคะ มีไพ่7ดาบเข้ามาข้างๆนะคะ ข้างๆกับไพ่ใบสรุปก็คือ7ดาวนี่ก็หมายถึงการที่คิดจะทำอะไรใหม่ๆนะคะ แต่ก็ยังทำได้ไม่เต็มที่นะ แอบลับๆล่อๆนะคะ ให้ระวังเกี่ยวกับของหายแล้วก็ความลับรั่วไหลด้วยนะคะ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนั่นแหละ อาจจะเป็นย้ายที่ทำงานหรือว่ารวมถึงการท่องเที่ยวด้วย เพราะว่าเดือนนี้ก็จะจับได้ Wheel of Fortune นะคะ ก็เป็นการเดินทางการท่องเที่ยวการได้รับ ผลประโยชน์นะคะ จากพวกมรดกหรือบ้านที่ดินหรือว่า โชคลาภต่างๆนะคะ แล้วก็ ในตำแหน่งของโชคลาภนะก็จะมีได้เป็นไพ่ Empress นะคะทำอะไรก็จะมีคนคอยช่วยเหลือตลอดเวลาเนาะ แต่ก็เหน็ดเหนื่อยนะสำหรับบางคนก็มีโอกาสที่จะได้ เดินทางไปต่างประเทศนะ มีไพ่ Emperor นะอยู่ในตำแหน่งของมรณะนะคะ บางคนก็อาจจะได้แฟนเป็นคนต่างชาตินะคะ ตำแหน่งของปัตตนินะคะ ก็จะได้เป็นไพ่ Universe นะคะ ปัตตนิก็เป็นนอกจากหมายถึงคู่ครองเขาจะหมายถึงคู่ค้าคู่สัญญาหรือว่าคนที่เราติดต่อด้วยนะคะสำหรับคนที่จะคิดจะลงทุนหรือว่าทำอะไรใหม่ๆนะคะ มีพวกสัญญาอะไรพวกนี้นะคะ หุ้นส่วนนะคะ หรือว่า คล้ายๆไงเหมือนกับว่ามีสาขาหรือว่าลงทุนธุรกิจที่มันแตกแขนงออกไปได้มากขึ้นเนี่ยก็จะถือว่ามีโอกาสที่ประสบความสำเร็จนะคะได้ไพ่ Universe นะคะเทวดาคุ้มครอง Universe ก็หมายถึงพวกงานต่างประเทศด้วยนะแล้วก็หมายถึงงานที่ลงอยู่ในโซเชียลนะคะ มีไพ่ Hierophant ขึ้นมานะคะบางคนก็มีไพ่ Hierophant ก็หมายถึงการ เรียนการศึกษาหรืออบรมอะไรใหม่ๆนะคะความเป็นคนที่มีชื่อเสียงเป็นคนที่นับหน้าถือตาหรือว่าได้รับการเลื่อนตำแหน่งเนาะ ถามว่ามีโชคลาภเป็นเงินไหมก็มีนะคะมีหนึ่งเหรียญเข้ามานะคะ แล้ว ก็จะมีเงินแล้วก็มีไพ่ คิงถือเหรียญเดือนนี้ก็มีโอกาสที่จะได้รับเงินเข้ามานะคะรวมถึงมีคนคอยสนับสนุนช่วยเหลือเรา ด้วยเหมือนกันนะ มีไพ่9ถ้วยเข้ามา9ถ้วยกลับหัวนะคะ ก็บางทีก็อาจจะเจอกับคนที่ค่อนข้างจะปลอมๆนะคะ มีไพ่ The Star แล้วก็ The Moon เข้ามานะคะ The Star นี่อยู่ที่ตำแหน่งของปุตตะนะคะ ปุตตะ ก็เป็นการเริ่มงานอะไรใหม่ๆนะคะพวกงานเสริมสวยของที่สวยๆงามๆในพวกนี้ก็จะให้ผลดีนะ The Star นี่จะให้ผลดีทางด้านจิตใจนะคะการดูแลรักษาจิตใจการนั่งสมาธิ การไปในสถานที่สงบนะคะแล้วก็ได้เจอกับสิ่งที่ดีๆที่อยู่ภายในร่างกายของเรานะ มันก็อยู่ในจิตใจนะไม่ใช่ภายในร่างกายคือเป็นลักษณะของการเยียวยาจิตใจนะ โอเคโชคลาภก็ไปแล้วนะคะคนจอมปลอมก็ไปแล้วนะคะเงินทองคนช่วยเหลือก็ไปแล้วแล้วก็การ เปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆก็โผล่เข้ามาให้เราดูนะคะมีไพ่นะคะ สำหรับไพ่สรุปอีกใบหนึ่งนะคะก็จะเป็นไพ่ Oracle นะคะเป็นไพ่ Spirit น่ะเราก็เปิดได้เป็นเบอร์16นะคะ16นี่เป็นเลขที่ดีนะถือว่าเป็นโสรสนะคะจะนำสิ่งที่ดีๆมาให้เรานะคะ แล้วก็ภาษาอังกฤษของเขาก็คือไพ่นี้ก็คือAll the Glitter นะคะก็เป็นรูปหน้ากากรูปเงินทองเยอะแยะมากมายนะคะก็มีโอกาสที่เราจะได้สิ่งที่ดีๆเข้ามานะคะแต่ไพ่ใบนี้ก็จะหมายถึงว่าเรา อย่าไปคล้ายๆว่าอย่าไปจัดคนที่แบบ คือเราอย่าไปตัดสินคนที่ภายนอกนะคะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าภายเข้าไปในจิตใจของเขานี่มันคืออะไรนะคะจะ วับวับแบมแบมสวยๆงามๆเงินเงินทองทองเหมือนกับหน้ากากที่เขาใส่มาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ โอเคก็เราก็มีโอกาสที่จะได้สิ่งที่ดีๆเข้ามานะแต่ก็ให้ระวังว่าเราก็ควรจะทำวางใจของเราให้ดีนะคะทำเป็นคล้ายๆแบบ ทำรับได้ทั้งขาวทั้งดำนะคะรับได้ที่ว่าคนที่แต่งตัวมาดีหรือแต่งตัวไม่ดีเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นคนที่ดีหรือคนที่ไม่ดีคนที่สามารถมาช่วยเหลือแล้วก็จริงใจกับเราได้ในขณะเดียวกันก็คนที่อาจจะพร้อมที่จะหักหลังกับเราได้เช่นกันนะคะตัวไพ่ใบนี้ก็เป็นไพ่ใบสรุปคล้ายๆกับว่าเขาก็เหมือนกับว่ามาสนับสนุน
ชาวราศีกรกฎนะคะว่า คุณถ้าเกิดว่าคุณมีโอกาสได้ไปเจอสิ่งเหล่านี้เข้ามาคุณก็สามารถที่จะใช้สติ แล้วก็มองคนอีกด้านหนึ่งได้นะคะก็เป็นไพ่ที่ดีไพ่หนึ่งนะคะคือเหมือนกับว่าเป็นพลังของโสรสด้วยนะคะโสรสก็หมายถึงว่าสิ่งที่ได้มาบางทีนะนึกไม่ถึงมันก็ได้มาอย่างง่ายๆแล้วก็ได้มาในสิ่งที่ คล้ายๆกับว่าเป็นสิ่งที่น่าทึ่งแล้วเราก็ไม่คาดฝันก่อนนะคะรวมถึง มันก็จะมีความยุ่งยากใจเข้ามาให้เราเช่นกันนะคะโสรสตัวนี้นะคะมันขึ้นอยู่กับว่า ขณะนั้นน่ะ ชีวิตของเราเนี่ยดำเนินอยู่กับสิ่งอะไรนะคะบางทีอาจจะมีปัญหาที่ว่าต้องแก้ แต่ก็จะผ่านไปได้เราก็อาจจะเหนื่อยแล้วก็ยุ่งยากใจเล็กน้อยนะคะ โอเคนี่ก็เป็นไพ่ออราเคิลที่สรุปให้กับ ไพ่ทาโร่ได้เป็นอย่างดีเลยนะคะว่าชีวิตของเราในช่วงนี้อาจจะแบบต้องยุ่งยากอยู่กับสิ่งใหม่ๆนะคะระบบใหม่ๆอะไรนะที่เราจะต้องคล้ายๆกับว่าโชว์พาวก็คือว่าแสดง จะต้องใช้ความสามารถภายในออกไปนะคะจะเป็นสายมูหรือว่าความสามารถล้วนๆก็ได้นะคะที่เราจะแก้ปัญหาไปได้นะคะถึงแม้ว่าพอจบเดือนไปแล้วมันอาจจะยังไม่เสร็จสมบูรณ์อย่างที่ใจเราต้องการนะคะแต่หมายถึงว่าเราก็มีความสำเร็จไปได้ในระดับหนึ่ง
มีเทพสงครามนะคะเดก็เป็น เดนี้บางทีเขาหมายถึงท้าวเวสสุวรรณนะคะสามารถไปไหว้ขอพรได้แล้วก็ Universe ก็คือคนที่คล้ายๆกับว่า และตำแหน่งของโชคลาภนี่ก็จะได้เป็น Empress นะคะ Empress ก็คือความมั่งคั่งนะคะไม่ใช่มั่งคั่งอย่างเงินทองอย่างเดียวก็อาจจะมีโอกาสที่จะได้เจอโอกาสดีๆนะคะนี่ก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละคนด้วยนะคะแต่ก็เป็นสิ่งที่ดีๆที่จะเข้ามานะคะ Empress นี่ก็ยังหมายถึงพระแม่โพธิ์ศพนะคะแล้วก็หมายถึงพระโพธิสัตว์เราสามารถ ไหว้ขอพรได้นะคะเลือกคาถาดีๆที่เราคิดว่าเหมาะสมกับเราเลือกไปไหว้สิ่งที่เราคิดว่าเราไหว้แล้วเราเคยได้ผลดีสำหรับตัวเรานะแต่ละคนเขาก็ไม่เหมือนกันนะโอเคก็น่าจะมีตามนี้นะคะ ก็มีอะไรจะแนะนำก็เขียนมาได้ในช่องของ Khun Me Ong_คนโชคดีนะคะ ขอให้โชคดีทุกๆท่านนะคะฝากกดไลค์กดติดตามด้วยขอบคุณค่ะ